ปกติจะมีไฟขึ้นนะครับ มันน่าจะเกิดจากฟิวส์ของ2ตัวเนี่ยมันขาดนะครับ อยู่ใต้พวงมาลัยนะครับดึง แง้มออกมาตัวหนึ่งคือตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวที่1ทางซ้ายมือนี่เลยนะครับ ใช้คีมแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของฟิวส์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับ จับแล้วก็ดึงออกมานะครับ รูปขวาคือฟิวส์ที่ยังไม่ขาดนะครับ ส่วนรูปซ้ายคือฟิวส์ที่ขาดแล้วนะครับ สังเกตตรงกลางไหมมันจะมีฟิวส์โค้งๆเหมือนตัว U นะครับ ร้านที่ขายอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับเนี่ยรถแต่ละรุ่นนะใช้ฟิวส์ไม่เหมือนกันนะครับ ถอดตัวอย่างของเราไปให้ร้านเขาดูแล้วเขาจัดมานะครับ ถ้ารุ่นไม่ตรงกันหรือไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะใส่เข้าไม่ได้นะครับ เอาใส่เข้าไปนะครับพอเข้าล็อกแล้วก็ดานเข้าไป ใส่ตัวข้างล่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียบตัวที่ชาร์จเข้าไปนะ นี่เห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับ